ติดกับบ้านติดกับหมู่บ้านมันก็เลย มีไฟฟ้ามีอะไรใช้แบบสบายมีน้ำประปาเข้าเรียบร้อยเลย พี่อุดรกินข้าวหรือยังวันนี้พี่อุดร ขอบคุณมากมายเลยค่ะขอบคุณนะคะเอาพี่สิงห์ทองมาแล้วก็จะขึ้นเวทีอยู่ประมาณสองทุ่มกว่าใช่ไหมเปิดอยู่จ้าน้องชุลีพรไปอัน แมนบจ้าพี่พรไหมหัวใจใหญ่ๆด้วยหัวใจ น้องทันทำหัวใจไปแล้วแต่ว่ามันไม่วิ่งออกมันของพี่โอนะ มันมัน ขอบคุณมากมายเลยค่ะขอบคุณนะคะเอาพี่สิงห์ทองมาแล้วค่ะพี่สิงห์ทอง อันตัด ดอกไม้ดอกไหลกะงามอันวิวกะงามอันอยู่น้ำกระแท้นานไหมคะก็สวัสดีค่ะพี่อุดรคนหล่อ เดี๋ยวน้องทันดูเวลาก่อนนะวันนี้น้องทันเอาขึ้นแค่สามสิบห้านาทีเพราะว่าน้องทันอยากคอนสั่นให้เพิ่นได้หลายๆเนี่ยเพราะว่าเมื่อคืนไปได้นิดเดียวก็หลับค่ะโทรศัพท์สวัสดีครับช่างเอิร์ธสั่นพี่สิงห์ทองอันบอไงน้องนภาเป็นเหมือนน้องพี่เหมือนน้องจอยไหมอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นไปดู น้องจอยเขาอยากรู้ไงสวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณค่ะพี่มนมน สวัสดีนะคะพี่มนจ้า จ้า ช่างเอิร์ธก็นั่งเป็นกำลังใจให้ พี่สิงห์ทองก็ สวัสดีทักทายน้องนะพี่ทุกคนนะคะ ขอบคุณช่างเอิร์ธยังอุตส่าห์มา แยกร่างมาให้เนาะค่ะเนาะแยกร่างมาให้ก่อน อันก็ขอเอิ้นพี่ก่อนละเนาะเพราะรู้ว่าอัน อายุประมาณเท่าใดเนาะค่ะเนาะก็บ่กล้าถามเท่าใดก็ขอเอิ้นพี่บ่เป็นอย่างคนผ่านที่หลังก็ขอให้เฮ็ดถูกกฎถูกเกณฑ์อายุห้าสิบจ้าโอโอที่หลังอยู่สั่น คัสั่นก็ ดอกไม้กับทายงามงามจากว่าใส่กล้องอย่างโบไทยโทรศัพท์อีหยังโบไทยพี่ตั้ง อะไรคนผ่านที่หลังก็ขอให้เฮ็ดถูกกฎถูกเกณฑ์อายุห้าสิบจ้าโอโอที่หลังอยู่สั่นคัสั่นก็น้องอันน้องจอยโทรมาถามไงว่าเป็นทุกคนบอ สวัสดีค่ะพี่มนโมมันหน่อยมากเวลา ยามมื้อเช้าก็บ่มีเวลากินข้าวกับเขาเฮ็ดไปเฮ็ดงาน เพราะว่าน้องท่านเป็นคนพี่สิงห์ทองคนกับมาอันนั่งเป็นกำลังใจให้จ้าอัน ช่างเอิดเนาะ น้องนภามอันเขาลืมเราต่อ เฝ้าคอย น้องชุลีพรยังไม่ผ่านนะครับพรุ่งนี้จะไป ขึ้น บัดนี้ ทีวีกับบ่ได้ติดเพราะว่าเพิ่งเงินเฮ็ดบ้านบ่ได้แล้วอยู่เพิ่นนั่นสีเสือกับบ่ได้ท้า ค่ะขอบคุณ พี่มนมนนะคะวันนี้มื้อนี้ว่าตอนแรกว่าสิว่าขึ้นเวทีกำลังสิว่าสิอันคนชาวเรียวและไม่เรียวนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้น้องทัน ขึ้นมันจะขึ้นศูนย์ศูนย์น่ะ บ่รู้เว้าได้บ่น้องทันกับบ่ใครกล้าเว้าดอกอันเพิ่นนั่นเวลาเว้าบ่ได้อันเชื่อมใจขอบคุณค่ะช่างเอิร์ธ วันนี้ช่างเอิร์ธสวยมากเลยค่ะเข้าไปนั่งดู น้องช่างเอิร์ธนะที่ร้องบ่เพลงบ่เป็นแต่ว่าที่เต้นเป็นน้องนภาไว้เป็นหางเครื่องพี่พี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่มนกับพี่พี่ทันร้องเพราะว่าเหมือนเวลามัน อยากไปหาพี่น้องหลายคนที่ว่าบ่ได้เข้าไปหาเพิ่นมีแต่เพิ่นมาทักมา มาทักทายแบบว่าหยังบ่ได้เข้าไปเบิ่งทั้งวันยังไม่ได้ทานข้าวเลยจ้ะน้องจอยแล้วก็หุ่นดีเด้อน้องจอยคลิปเต้นพี่ว่าเข้าท่าอยู่นะน้องจอย <laughs> น้องจอย สวัสดีแม่งามค่ะพี่อุดรอัน ว่าสิถามพี่อุดรพี่อุดรก็สร้างสั่นขอบคุณค่ะช่างเอิร์ธขอบคุณช่างเอิร์ธก็แนะนำให้ขึ้นเวทีดีดีจ้ะเพิ่นบ่อยากให้เพิ่นบ่อยากให้ลงอันเพิ่นบ่อยากให้ไปหาพี่ๆเพื่อนๆเบิ่งหนังสั้นหนังยาวให้พี่น้องอยากไปหลายๆหม่องเพราะว่ายามเมื่อคืน เพราะว่านี่พี่น้องก็สิขึ้น ขึ้นมันจะขึ้นศูนย์น่ะ บ่รู้เว้าได้บ่น้องทัดกับบ่ใครกล้าเว้าดอกอันเพิ่นนั่นเวลาเว้าบ่ได้อันเชื่อมร้องออกแนวลูก ก็เอิ้นลูกกรุงเฮ้ลูกกรุงเนาะลูกทุ่งลูกกรุงพี่มนจะร้องออกแนวลูกกรุง มีน้องนภา สวัสดีค่ะ เอ ไอ สวัสดี Facebook สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านสวัสดีจ้าน้องจอยสวัสดีจ้าน้องจอย น้องนภาก็ส่ง ดอกโบ เอาพี่สิงห์ท้องคนกับมาอันนั่งเป็นกำลังใจให้จ้าอัน ช่างเอิดเนาะ น้องนภาอันนั่งเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะมาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณ ช่างเอิร์ธนะคะที่มาส่งกำลังใจให้ขอบคุณน้องนภาเนาะอันเห็นถ่ายดอกรูปดอกไม้ดอกไหลแม่มะงามคักแท้ ดอกไม้ไปถ่ายมาแต่ทั้งใดคืองามแต่ดอกไม้ธรรมชาติบ่จ้า มาเพ่งเล้งจ้าก็เลยบ่กล้าจับเลยเอาเก็บใส่เกะไว้เลยผู้ใดโทรมาย้ำโมเว้นคือบ่ได้รับสายเลยจ้า เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งย้อนหลังให้เด้อจ้า เพราะว่าย้ำโมเว้นไปบ่ได้อีหลีตอนนี้ โดนตรวจสอบศูนย์เวลาเราไลฟ์สดอ่ะน้องนภาไม่รู้พูดได้เปล่าพี่ก็พูดตรงนี้ <laughs> อันร้องเขาไปเบิ่งเด้อหมดตรงวิดีโอ อันก็ขอเอิ้นพี่ก่อนละเนาะบ่รู้ว่าอัน อายุประมาณเท่าใดเนาะค่ะเนาะก็บ่กล้าถามเท่าใดก็ขอเอิ้นพี่บ่เป็นหยัง เฮาไล่เก่าบ่แม่น <laughs> เพิ่นนึกว่าอันเป็นไล่เก่าบ่แม่น <laughs> อันใหม่เพิ่นก็บางคนเพิ่นก็บ่ฮู้กับพี่สิงห์ทองเพิ่นก็มาอันนั่งเป็นกำลังใจให้จ้าอัน ช่างเอิร์ดเนาะ น้องนภาอันบนแบบมวลๆเนาะ ได้ดื่มน้ำได้ดื่มน้ำเอ น้ำมะพร้าวยิ่งสนุกเลย <laughs> เอิ้นบ่ถูกติเอิ้น พี่ชุลีพรก็พี่พี่ทิวาก็พี่พรที่สวัสดีช่างเอิร์ธนะคะ ช่างเอิร์ธก็กำลัง ไลฟ์สดอยู่แยกร่างมาหาเพิ่นแยกร่างมาหาจ๋า อยู่ป สี่แล้วเดี๋ยวก็ป ห้าก็เดี๋ยวก็ผ่านๆแล้วจ้า น้องให้ครบๆไปหลายๆคนไปหลายๆหม่องนะจ้าวันนี้ตอนแรกว่าสิบ่ขึ้นเวทีแต่ว่า ขึ้นจักหน่อยก็ยังดีเนาะน้องจอยก็ขอบคุณนะคะ ช่างเอิร์ธก็สวัสดีค่ะพี่อุดร ช่างเอิร์ธสวัสดีพี่อุดรบอบอ พี่อุดรมาส่งกำลังใจขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐิชาเชื้อคำฮอดอ้ามสั่นขอบคุณค่ะช่างเอิร์ธขอบคุณช่างเอิร์ธก็แนะนำให้ขึ้นเวทีดีดีจ้ะเพิ่นบ่อยากให้เพิ่นบ่อยากให้ลงอันเพิ่นบ่อยากให้จ้าบางทีอ่านบ่ทันก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะขอโทษขออภัยหลายๆพี่ๆกสิบ่เข้าเป็นคนบ่ใครอ่านหนังสือบ่ใครจากน้องทันทุกคนนะคะเพราะว่าน้องนั้นทุกคนสวยหมดเลยจ้าแต่น้องทันนี่สวยที่สุดอ๋อจ้ากันเจอกันบ่อยแต่น้องจอยอะมองท้ายหลายเพราะว่าไป ไหนจะมีกล้วยท้ายกล้วยไหนจิท้ายทงให้ทงนาอย่างพี่มันไม่มีทุ่งคืออ่านบ่ทันแค่หาคนหนึ่งโอเคจ้าพี่มนมนก็สวัสดีตา สวัสดีตาสวัสดีเพิ่มเติมใช่ไหมเพิ่มเติมกดเพิ่มเติมปุ๊บมันก็จะมี มีคลิปเรียว มีวิดีโอมีเพลง กับพี่อุดรน้องนภาก็ เต้นกับพี่พรทิวาแล้วกันเสียงใส น้องทันจ้าขอบคุณ ทานอยู่ที่ทุ่งนาเหมือนเดิมโอ้บ้านพี่อุดรกับทุ่งนาแสดงว่าอยู่ติดกันใช่ไหมคะ แมนบ่จ้า น้องนภาก็สวัสดีช่างเอิร์ธนะคะ น้องเก๋ๆก็กำลังมาแป๊บเดียว น้องนภาก็สวัสดีค่ะพี่อุดรพี่อุดรอัน เมื่อคืนฝนตกติค่ะ ใส่ละนามสกุลเพิ่น สวัสดีกันช่างเอิร์ธเพิ่นกะบ่ได้ลงเวทีเพิ่นกะแยกร่างมาให้เนาะค่ะเนาะ ช่างเอิร์ธแยกร่างมาให้ค่ะแยก ช่างเอิร์ธมีสองในห้องจ้า ทักทาย น้องนภาทักทายพี่สิงห์ทองทักทายพี่มนมนนะคะพรสั่นให้เพิ่นได้หลายๆเนี่ยเพราะว่าเมื่อคืนไปได้นิดเดียวกันหลับค่ะโทรศัพท์สวัสดีครับช่างเอิร์ธสั่นพี่สิงห์ทองดีช่างเอิร์ธค่ะ สวัสดีช่างเอิร์ธก็ผ่านแล้วนะคะช่างเอิร์ธก็เวลาขึ้นเวทีก็ยืนยันตัวตนเหมือนพี่พรทิวาใช่พี่พรคนสวยแต่แต่พี่ทันน่ะต้องสวยที่สุดนะน้องนภา พี่ชุลีพรก็สวัสดีสิงห์ทอง ก็มาคนที่สองเพิ่งหนึ่งนาสองนาที พี่สิงห์ทองก็มาเปิด บ้านให้แสดงว่าพี่พรทิวาก็เข้าไปดูน่ารักดีน้องจอยแปลกดีทำอะไรแปลกๆคนจะได้ดู แล้วพี่ก็ไม่ได้เต้นนานแล้วเดี๋ยวพี่จะเต้นมั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเต้นค่ะขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้ค่ะขอบคุณมากมายเลยค่ะ ว่าเสียนขึ้นแค่ครึ่งชั่วโมงพอเหมือน